โอ้ มาเจอสตรอเบอรี่ เจอสตรอเบอรี่ เราก็ชิมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่ข้างบน ลงมาก็ราสเบอรี่อยู่ข้างล่าง นี่เพื่อนๆ ดูเอา <laughs> โอ้ย ยาวเหยียด เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูเด้อ มันยาวแค่ไหน เอามาวัดกับคน <laughs> วันเดียวก็ทำให้เสียวได้นะคะ ดู ชุย ข้อศอก ข้อศอก นี่ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเข้าสวนตอน 1 ทุ่มนะคะ ตอนกลางวันมันร้อน มาเข้าสวนตอน 1 ทุ่ม อันนี้มันยายรดน้ำไปแล้ว นี่ยายมีเปลือกไข่เยอะแยะเลย จะมาโรย ทะนุถนอมมากเลยมะเขือยายนี่ ทะนุถนอมมาก <laughs> เพราะว่าพูดไว้แล้วไง ว่าปีนี้ไม่ได้กินจะไม่ปลูก ก็เลยต้องดู <laughs> ต้องดูแลอย่างดีเนาะ เพราะว่าเคยพูดไว้แล้ว แล้ววันหลังค่อยมาตัดใบออกอีก วันนี้ไม่ได้เอากรรไกรมา เอาแต่เปลือกไข่มาโรยเนาะ เดี๋ยวยายจะไปเอาเคี้ยวมาเกี่ยวเอาหญ้าขอบๆ นี่ก่อน เอาไปให้กระต่ายเนาะ ทำความสะอาด ดูแลอย่างดี ไม่ได้กิน เลิก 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 <laughs> กลางวันร้อน 30 องศาเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ ตอนนี้ 28 นะคะ 28 องศา 1 ทุ่ม นี่ตรงนี้หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวยายไปหาเกี่ยวมาเกี่ยวเอา เอาไปให้กระต่ายเนาะ สตรอเบอรี่ก็เดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้ อุ้ย หน่อไม้ฝรั่งเมื่อวานก็ไม่ได้ตัด ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเอาเกลียวมาเกี่ยวหญ้าก่อน เอา เกี่ยวทำไมไม่คมอ่ะ อันนี้ให้กระต่ายก่อน ไก่เดี๋ยวค่อยไปเอาสลัดให้ ดูฟักทองมันขึ้นเองเพื่อนๆ นี่ฟักทองฝรั่ง อันนู้นฟักทองไทย อย่าร่วง เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง อย่าลง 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 ไปข้างใน ไปข้างใน เข้าไปข้างใน ไป เดี๋ยวยายไปตัดหน่อไม้ฝรั่งเลย ไปถอนหญ้าแถวๆหน่อไม้ฝรั่งเอาไปให้ไก่ โอ้โห เพื่อนๆ <laughs> วันเดียว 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 โอ้โห สูงท่วมหัว <laughs> วันเดียวสูงท่วมหัว โอ้ย มีดก็ไม่ได้ลับนะ ไปลับมีดก่อน <laughs> ดู ไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้เอง เอาไว้เองนะคะ บอกเขาแล้วว่าไม่ให้แล้วนะคะ เอาไว้เอง ยายก็จะปอกปอกปอกข้างล่างมัน ก็ใช้เองได้ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย ต้นนี้ มันไม่แก่นะ มันไม่แก่เด้อ มันกินได้หมดได้นี่ โอ้ เดี๋ยว แค่วันเดียว โอ้โห เดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวจะถอนหญ้าแถวๆนี้เลย นี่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  ไม่ใช่โดนแล้วบ่ <laughs> จม ไอ้ท้า อ้าย นี่ อู้ ดูก่อน ถ้ามันได้เยอะก็เอาไปฝากข้างบ้าน ไม่ได้ฝาก ข้างบ้านถามหาอยู่ ถ้ามีก็จะเอาอีก 1 กิโลกว่า โอ้ย หักเอา หักเอาดีกว่า หักเอาไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถอนไม่ได้เด้อ ถอนไม่ได้ มันลึก โอ้ย ยายเขาตัดเลยเด้อ ตัดให้ดูบ่อยแล้วแหละ ตัดอะไรล่ะ ตัดให้ดูบ่อยๆแล้ว ว้าย ตรงนี้ ตรงที่ต้นไอ้นั่นมันคลุม มันเลยไม่ค่อยมีหญ้า โอ้ย ดูดิ วันเดียวไม่ได้ตัด อึบ อึบ ตรงนี้ที่ยายถอนหญ้าวันนั้นนะเนี่ย เพื่อนๆดู <laughs> มันขึ้นเต็มอีกแล้ว ด้านนี้ไม่ได้ถอน นี่ ไม่ได้ถอนด้านนี้ เดี๋ยวจะถอนวันนี้แหละ ไม่ใช่ถอนหรอก ดึง ดึง ดึงเอา ถอนมันไม่ออก โอ้ย เพื่อนๆเลย เนี่ย ใบฝรั่ง กินได้หมดนะเนี่ย กินได้หมด นี่เพื่อนๆ ดูเอา <laughs> โอ้ย ยาวเหยียด เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูเด้อ มันยาวแค่ไหน เอามาวัดกับคน <laughs> มา จะมาวัดให้ดู เลือกเอายาวๆ ยาวๆ ใหญ่ๆ วันเดียวก็ทำให้เสียวได้นะคะ ดู ชุย ข้อศอก ข้อศอก นี่ วันเดียวก็เสียวได้ ว้าย วันเดียว ขนาดมองไม่เห็นเลยนะ ขนาดหญ้าเต็มมองไม่เห็นหน่อไม้ฝรั่งนี่ แบกกลับบ้านไป เอ้ย พี่หมื่น วันนี้ไม่เก็บสตรอเบอรี่ดีกว่า จะเอ๋ <laughs> ช้ำหมดแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ได้ขาย อันนี้เอาไปดองเอง อู้ กว่าจะหมด กว่าจะหยุดตัดก็ได้เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปขายให้ข้างบ้านกิโลหนึ่ง ข้างบ้านสั่งไว้ อ่ะ นี่จะถอนหญ้า เดี๋ยวจะให้ดูหญ้า นี่หญ้า ดูเอา <laughs> เดี๋ยวยายจะดึงเอาแค่นี้ แล้วก็ไปเอาสลัดหน่อย เอาไปให้ไก่ อันเนี้ย เวอร์เกิน 1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็ยังอากาศยังร้อนอยู่เลย ต้องคอยระวังนะเพื่อนๆ ระวังหน่อไม้ ระวังหน่อไม้ฝรั่ง ดู โดนไปสองอันเลยนี่ ได้แล้ว ผักสลัดสองต้น ให้ไก่ขาวต้นหนึ่ง ไก่ไข่ต้นหนึ่ง มาเพื่อนๆ ไม่รู้เขาตัดออกหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เขาตัดออกหรือเปล่านะ จะตัดออกก็เสียดายเนาะ กิ่งมันอะเนาะ ยายก็ไม่รู้ บางคนก็บอกว่าให้ตัดใบออกตอนนั้นที่ยายปลูกใหม่ๆ อันนี้กิ่งมัน เอาออกไหมอะเพื่อนๆ เอาไว้งี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมี FC บอกมาเนาะ เผื่อมี FC บอกมา เอาไว้งี้ก่อน ยังไม่ตัดก่อนเด้อ ใครรู้ก็บอกยายหน่อยเด้อ กิ่งข้างล่างมันอย่างนี้ตัดออกไหม หรือเอาไว้อย่างนี้ ยายเขาทำอันนี้ ตัดออกหรือเปล่าวะ ตัดออกมั่ง อันไหนมันเยอะเกิน ว้าย เสียดายเนาะ <laughs> เสียดาย ไม่รู้อะ ยังไม่ตัดก่อน เผื่อมี FC บอกมา เรียบร้อยแล้วนี่ ยายตัดออกนิดๆนะคะ ใครรู้บอกยายหน่อยเด้อ ยายตัดออกนิดๆ ใบสองใบเล็กๆข้างล่างนี่ แบบนี้ นะ ไป ทีนี้ก็จะรดน้ำ ไม่เก็บหรอกสตรอเบอรี่วันนี้ ขี้เกียจแล้ว ไม่ได้มาถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูถั่ว อากาศมันร้อนดูเพื่อนๆ พรวดพราดพรืบเนาะ นี่ อันนี้เวียดนามนะคะ แต่ถั่วไทยค่ะ เราจะช้า จะช้าตลอดเลย เมล็ดผักมา อู้ เพื่อนๆ โอ้ย ไปทางไหน เดี๋ยว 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 ยายเห็นอะไร เดี๋ยว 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 ยายเห็นอะไร เดี๋ยว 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 ยายเห็นอะไร ว้าย เพื่อนๆ ว้าย ไม่ได้มา โอ้โห ดู ว้าย ดูดิ แค่แป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆเอ้ย นี่ อื้อหือ หวานหวานฉ่ำฉ่ำ กินอะไรดีล่ะ กินอะไรดีล่ะ <laughs> ไปเอาอะไรมาใส่ก่อน ว้าย หวานหวานหวาน ไปล้างมือก่อน ค่อยจะมาเก็บ มือมันไม่สวย มือเขี่ยขี้ดิน เอา จะเปิดน้ำทำไง เปิดรดด้านโน้นก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บผลไม้ด้านนี้ ดู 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 จากอันนี้ก็เงยขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็นเชอรี่แดงๆ เพื่อนๆเอ้ย อะไรจะฟินขนาดนี้นะ จากเชอรี่แดงๆ ก้มลงมาก็จะเป็นเคอร์เรนต์ดำๆ เพื่อนๆเอ้ย ดงเคอร์เรนต์ดำๆนะคะ จากข้างล่างก็ขึ้นไปข้างบน จากข้างบนก็ลงมาข้างล่าง โอ้ย แทนแทน แทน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  แทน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  ทัน <laughs> แล้วก็อ้อมมาทางนี้นะคะ อ้อมมา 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 แล้วก็มาเจอสตรอเบอรี่ เจอสตรอเบอรี่ เราก็ชิมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่ข้างบน ลงมาก็ราสเบอรี่อยู่ข้างล่าง ชิมไปชิมมาผึ้งต่อยปากให้ FC หัวเราะให้ FC หัวเราะฟันหลุดเลย อันนี้ชิมได้ มันอยู่ข้างบน อุ้ย ลูกเบิ่มเบิ่มเบิ่ม ไปอะ ไปเปิดน้ำรดผักก่อน เดี๋ยวยายจะพาเก็บนิดนึงไปฝากพี่หมื่นนู่น พี่หมื่นนอนอยู่ข้างหน้า หน้าบ้าน กินตัวเองอิ่มแล้ว เดี๋ยวพาเก็บไปฝากพี่หมื่นนะ ยายขอรดน้ำผักก่อนเด้อ นี่นะคะ รดน้ำไว้ เดี๋ยวไปหาเก็บผลไม้ก่อน รดน้ำทิ้งไว้ แต่กลับมาเก็บสตรอเบอรี่ฝั่งโน้นมาไปกินหน่อยหนึ่ง เพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอรดน้ำแป๊บหนึ่ง รดมือที่เนี่ย มารดพวกแตงกวา พวกข้าวโพดอะไรหน่อย 3 ทุ่มครึ่งเพื่อนๆ ไป แค่นี้แหละ เข้าบ้านกัน อากาศดีดีตอนนี้ ตอนกลางวันร้อน มาทำงานเอาตอนเย็นเนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ